สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปเก็บวัตถุดิบในการทำยาดมกันค่ะ
กระวานหน้าบ้านนะครับ กับรกจันเทศนะครับ นี่ครับรกจันเทศกับเม็ดกระวานครับ
ก้านหัวนะฮะ ออกผลมาเป็นแบบนี้นะฮะ
นี่ครับผม
พอเก็บออกมาจะได้อย่างนี้ครับ
ครับที่บ้านผมปลูกเป็นอย่างนี้ครับ เมนทัล
ออกผลมาเป็นอย่างนี้
นี่ครับ นี่ครับ
ที่พวกเราเลือกทำยาดมกันนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ เราจะเห็นคนไทยหลาย ๆ ท่านเลยใช้ยาดมกันในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะดมเพื่อให้สดชื่นหรือว่าดมเพราะว่าติดก็มีค่ะ ดังนั้นก็เลยเลือกที่จะทำยาดมขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราคิดว่าสามารถต่อยอดเป็น Soft Power ได้ค่ะ
นะคะเอาเพื่อนไปติด
เบื้องหลัง
ที่ไหนครับ
นี่ค่ะท่านนี่กำลังทำอะไรคะติดค่ะแล้วยกที่ทำอะไรคะ
มาเก็บเมกพริกไทยบ้านหน้า
ใจมาได้